สวัสดีค่ะ มาแนะนำรองเท้าอีกหนึ่งรุ่นนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะคะนี้เป็นงานสั่งทำนะคะ ลูกค้าสั่งทำกันนั้นมากที่สุดเลยค่ะ เป็นรุ่นหัวมนนะคะ เป็นการดีไซน์ใหม่ของช่างทางโรงงานค่ะ เป็นสายคาดสองเส้นนะคะ ด้านหน้าบริเวณหัวรองเท้า และเพิ่มความกิ๊บเก๋ด้วยการติดห่วงเข้าไปด้านหน้าตรงนี้นะคะทำให้รองเท้าสีดำเป็นรองเท้าที่ดูหรูดูแพงไม่ใช่ดำธรรมดาอีกต่อไปค่ะ ด้านในก็จะมีฟองน้ำแน่นๆรอบตัวเหมือนเดิมนะคะ ช่วงส้นสองชั้นค่ะ พิเศษเพื่อลดการกัดเท้านะคะ ส้นความสูงหนึ่งนิ้วค่ะ หนัง พี ยู หนังนิ่มเนียนละเอียดไร้โลหะรอบตัวนะคะ มีไซส์ สามสิบห้าถึงสี่สิบสาม หากลูกค้าที่สนใจสามารถสั่งทำได้เลยนะคะ งานสั่งทำอยู่ที่ ห้าถึงเจ็ด วันค่ะ ไม่ใช่มีแค่เฉพาะสีดำนะคะ สามารถสั่งทำได้ทุกสีของทางร้านค่ะ มีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ สีกันเลยนะคะ หากลูกค้าสนใจสอบถามหรือว่าเข้ารับชมทางหน้าเพจได้เลยนะคะ จะมีสีให้ลูกค้าได้เลือกได้สั่งกันมากเลยค่ะ หากลูกค้าสนใจสอบถามแอดมินมาได้ตลอดเวลานะคะ ขอบคุณค่ะ